สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่ถนัดวงพาณิชย์กระบี่สาขาเหนือคลองนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ถนัด อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องขวดเพชรสกรีนสักนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยขวดเพชรสกรีนนะครับขวดเพชรที่เขาสกรีนลงที่บนตัวขวดนะครับ ตัวนี้เนี่ยขายไม่ได้ราคาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ราคากิโลกรัมละประมาณ 1 บาทหรือ 2 บาทนะครับ ปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยที่วงพาณิชย์กระบี่สาขาเหนือคลองนะครับ เรารับซื้อราคาที่สูงมากนะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 บาทถึง 4 บาทนะครับเกรงว่าทุกท่านจะเข้าใจผิดนะครับพี่ถนัดเลยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อันนี้คือขวดเพชรนะครับ ขวดเพชรที่มีฉลากนะครับ ขวดเพชรที่มีฉลากเนี่ยคือสามารถแกะฉลากออกได้นะครับ นะครับ อันนี้คือขวดเพชรที่มีฉลากนะครับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 6 บาทนะครับตอนนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ถนัดเอามาให้ดู อันนี้คือขวดเพชรสกรีนนะครับ ขวดเพชรสกรีนเนี่ยเขาจะไม่มีฉลากนะครับเขาจะสกรีนตัวหนังสือลงข้างขวดเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยขวดเพชรสกรีน 3 บาท ขวดเพชร 6 บาทนะครับ ครับ วงพาณิชย์กระบี่สาขาเหนือคลองรับซื้อขวดเพชรสกรีน ราคาที่สูงมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 3 บาทนะครับ ถ้าท่านใดมีขวดเพชรสกรีนที่ปริมาณเยอะๆนะครับ สามารถโทรมาสอบถามที่ผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์ 084-746-0732 ครับ ขอบคุณมากครับผม